ค่ะ สวัสดีค่ะ เอเองนะคะ ที่ปรึกษาการขายโชว์รูมสมิธฮอนด้ายูสคาสาขาพัฒนาการค่ะ ค่ะ ก็วันนี้ค่ะ เอมีรถอเนกประสงค์นะคะ เป็นเครื่อง พันห้าร้อย ซีซีนะคะ มาแนะนำลูกค้านะคะ รถคันนี้นะคะ เป็น Honda Jazz นะคะ รุ่น หนึ่งจุดห้า ตัว V Plus นะคะ ปี สองพันสิบหก ค่ะ คันนี้นะคะ ไมล์น้อยนะคะ วิ่งไปให้หมื่นห้าหมื่นกว่าโลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ราคาของเราตั้งขายนะคะ อยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ค่ะลูกค้ามีประวัติเครดิตดีนะคะ ก็สามารถกู้ยอดเต็มไม่ต้องใช้เงินดาวน์ได้เลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะของเอ๋เนี่ยมีเรทดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดห้าเก้า นะคะ อันนี้เป็นเรทดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ก็ยังไงลูกค้าสนใจสามารถโทรสอบถามเอ๋ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเอ๋จะทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างให้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเอ๋จะพาลูกค้ามาชมออปชั่นคันนี้กันก่อนนะคะ ว่าคันนี้มีความสวยแล้วก็โดดเด่นอะไรบ้างค่ะ ก็เดี๋ยวเอ๋จะพาลูกค้าดูรถรอบๆคันของคันนี้กันก่อนนะคะ อย่างคันนี้นะคะรถเพิ่งจะรับเข้ามาเลยนะคะ สภาพสวยมากๆเลย ประวัติเนี่ยลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เดี๋ยวเอ๋เนี่ยจะพาลูกค้านะคะ เช็คประวัติ ประวัติเนี่ยเช็คได้ทุกคันนะคะ ในรถยูสคาของทางโชว์รูมของเอ๋นะคะ อย่างคันนี้นะคะรถจะเป็นสีเทาเข้มนะคะ ภายนอกเนี่ยสะอาดแล้วก็ไม่มีรอยเลยนะคะ ค่ะก็เดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ภายในเนี่ยจะเป็นสีดำแล้วก็ลูกค้านะคะ มีการติดตั้งเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าคันนี้นะคะ เบาะนะคะ สะอาดแล้วก็ไม่มีรอยยับเลยนะคะ รอยขีดข่วนหน้าคอนโซลนะคะ ก็ไม่มีเลย แล้วก็คันนี้จะเป็นตัว V Plus ก็คือจะมีหน้าจอนะคะ สัมผัสมีกล้องหลังให้ เบาะด้านหลังนะคะ สะอาด แล้วก็นั่งสบายนะคะ เบาะด้านหลังก็ปรับพับลงแบบราบได้เลยนะคะ ค่ะ อย่างตัวนี้นะคะก็จะเป็นด้านหลังรถนะคะ มีเซ็นเซอร์นะคะ ด้านหลังให้สองจุด เดี๋ยวเรามาดูห้องสัมภาระด้านหลังกันนะคะ อย่าง Honda Jazz เนี่ยเป็นรถอเนกประสงค์นะคะ ถ้าเราไม่ได้ใช้ งานนะคะ หรือว่าเบาะเนี่ยไม่ได้ใช้งาน เราต้องการพับนะคะ เพื่อขนของเนี่ยก็พับแบบนี้ได้เลยนะคะ เพิ่มพื้นที่นะคะในการขนของได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็พวกยางอะไหล่แม่แรงของคันนี้ก็คือครบเลยนะคะ อันนี้นะคะ ตัวรถสวยมากๆเลยนะคะตัว V Plus นะคะ ตอนนี้ก็มีเข้ามาคันเดียว ถ้าลูกค้าที่สนใจนะคะ ตัวที่มีออปชั่นหน้าจอเนี่ย เอกก็แนะนำให้รีบเข้ามาดูเลยนะคะ ก็เป็นยังไงบ้างคะ เอพาชมรถ Honda Jazz คันนี้แล้วนะคะ เอบอกเลยนะคะว่ารถคันนี้สวยมากๆเลยนะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งราคาพิเศษนะคะ อยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ราคานี้ถือว่าถูกเลยนะคะ แล้วก็ตัวรถเนี่ยสวยนะคะ เอถือว่าสวยเลยนะคะ สภาพนี้ลูกค้าสนใจก็ติดต่อเอมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม แแปด หนึ่ง แปด สี่ สอง หนึ่ง นะคะ สอบถามข้อมูลการจัดไฟแนนซ์เบื้องต้นก่อนได้เลย หรือว่าจะนัดเข้ามาดูรถก่อนได้เลยนะคะ เพราะรถคันนี้เพิ่งมาแล้วก็เอ๋บอกเลยว่าสภาพนี้ไปเร็วแน่นอนนะคะ ค่ะเดี๋ยววันนี้เอ๋ขอแนะนำรถสวยๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเอ๋ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ